มันเป็นความบังเอิญมากกว่าพี่ตอนแรกอ่ะก่อนที่จะมาชอบรุ่นเนี้ยผมชอบ วี ที อาร์ พัน
อืม
เอส พี วัน เอส พี ทู
อ่า
คือเราต้องการรุ่นนี้มากกว่าแต่จังหวะจังหวะ สั่งรถไป แล้วได้ ที แอล มาตอนนั้นได้ ที แอล มาได้เดิมๆเลยก็เออสองสูบเหมือนกัน
อ่า
มาลองพอ มาลองขี่แล้วทีนี้ก็ รักมาตลอด ครับคันนี้คันนี้เป็นคันที่สามของผม
อ่า
เป็นคันที่สาม ครับ ที แอล คันที่สาม
อ่า
โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอะไรไม่เหมือนใครอยู่แล้วด้วย
อืม
ครับนั่นแหละครับและ ที แอล ก็ยิ่งมีน้อย
อ่า
เอส พี วัน เอส พี ทู ก็ยิ่งมีน้อยแต่ เอส พี วัน เอส พี ทู ราคาเขา เริ่มขึ้นฟ้าเรา ก็เอาเท่าที่เราไหว
อ่า
ครับ ไม่ได้ถึงกับเป็นรถ circuit เลยครับผมก็ใช้เที่ยวใช้ขี่เที่ยวไปเหนือไปอะไรใช้ขี่เที่ยวปกติเลยครับแต่พอมาวันหนึ่งปุ๊บ ผมเริ่มเข้าวงการแข่งตอนนั้นผมใช้ Super Four พอใช้ Super Four เสร็จแล้วปุ๊บรถเราก็เอารถที่เรามีอยู่เนี่ยแหละมาทำรถสนามครับก็มี ที แอล อยู่ก็เอา ที แอล เนี่ยแหละ
อ่า
ครับทำรถสนามเลยเออมีครับก็อย่าง อย่าง teaser ของ Suzuki ยุคนั้นนะครับ teaser ที่ทำออกมาขาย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 เลยอ่ะ เขาเป็นรถสนามเลย
อืม
เขาทำมาเป็นรถสนามเลยจะไม่ได้ ทำมาเป็นแบบว่ารถบ้านมีไฟหน้าแล้วเอามาขาย
อืม
เขาใช้รถสนามอะมาเป็น teaser ในการเป็นจุดขาย
อ๋อ ครับ
ภาพนี้เลยครับแต่ยุคนั้นจะเป็นสีขาวน้ำเงินเราอยากได้รถสนามแบบนั้นเลยก็เลือกลายที่เราชอบเลือกสีผมเป็นคนชอบสีเหลืองอยู่แล้วก็อาหาที่มัน match กับตัวเรา อ่าโดยส่วนตัวผมก็อาชีพช่างอยู่แล้ว ครับและสั่งของผมสามารถสั่งเองได้อยู่แล้วครับเราก็เลยไม่ได้ลำบากในเรื่องของการหาของในเรื่องของการตกแต่งเอ่อของบางอย่างก็ต้องใช้ตรงรุ่นครับ
อืม
ครับของบางอย่างก็ต้องใช้ตรงรุ่นเพราะว่าอย่างอย่างตระกูลตระกูลสูบ วี พันเนี่ยเขาก็จะมีอีกตระกูลหนึ่งก็คือ เอส วี พัน เอส วี พัน พื้นฐานเดียวกันแต่เครื่องคนละตัว ครับแรงม้าคนละอย่าง ครับเนี่ยครับบางทีซื้อของมาปุ๊บไม่ตรงรุ่นก็ มีผลก็จริงๆแล้วถ้าอยากทำรถสนามครับ อันดับแรกเลยก็ถ้าเอาเรื่องของ performance ก่อนนะครับก็ของผมจะมีท่อ นะครับมีท่อมีเกียร์โยง นะครับมีระบบช่วงล่างโช้คหน้าโช้คหลังเซตใหม่หมดแล้วก็ ชุด fairing ครับ ประมาณนี้ ถึงจะจัดทรงให้ให้ ให้ดูแล้วเป็นรถสนามถ้าตามมาตรฐานแล้วจริงๆแล้วอ่ะอย่าง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับอย่างน็อตอย่างเงี้ย หัวน็อตต้องเจาะ ร้อยลวด ตามที่เรารู้กันนะครับแล้วก็พวกระบบเบรก ระบบน้ำมันเบรกเนี่ยครับที่ที่ที่ช่วยได้เพราะว่ารถรุ่นเก่าจะไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ที่จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วย
อืม
ครับ อันนี้ก็คืออาศัยคนล้วนๆครับ การสะบัดนี่ก็ช่วยได้ แต่ก็จริงๆแล้วการสะบัดที่ดีที่สุดก็คือข้อมือเราเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ถ้าที่มีคันเดียวนะครับ ในในในบรรดา ที แอล ที่มีคันเดียวก็จะเป็น cover cut ใส เพราะในยุคนั้นก็จะมีมีแค่ผมคันเดียวครับ ที่จะโชว์แผ่นคลัตช์โชว์ดูเหมือนเป็นรถคลัตช์แห้ง แต่จริงๆแล้วก็เป็นคลัตช์เปียกปกติเนี่ยแหละครับนั่นแหละครับ แต่ในสมัยยุคนี้ก็จะมีแบบว่ามากึงมาทำกันเองได้แล้ว แล้วก็แผงคอหน้าปัดหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นหน้าปัดแต่งครับ จะมีคันเดียวในไทยเหมือนกันครับ ถ้ารถที่อยู่ในบ้านเราจะเป็นหน้าปัดหน้าไมล์เดิม ของผมจะเป็นหน้าปัดแต่งครับ ไฟ backlight จริงๆ ถ้าอยากจะเอารถซีซีสูงๆมาลง ผมก็อยากให้ขยับเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่าครับ อยากให้ลองจาก ซีซีน้อยๆ และค่อยๆ ขยับขึ้นมา เพราะว่าประสบการณ์ในการขี่ครับ จะสอนเขาเองว่าเขาต้องการอะไร รถเสียอาการยังไง เขาต้องอ่านอาการของรถให้ออกครับ ถึงจะรู้ว่า ตัวเขาพอหรือยัง เขาพอขยับขึ้นไปได้ไหมมากกว่า แต่ถ้าข้ามมากระโดดมาซีซีสูงๆเลย กว่าจะปรับตัวเข้ากับรถผมว่าก็ก็ก็เหนื่อยอยู่ อันนั้นเอาไว้ที่หลัง คือฝึกคนก่อนดีกว่า พูดดิเนี่ยเห็นไหมมือเสียบไม่ตรงรูแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูรถในยุค เก้าสิบ กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนักเล่นรถในระดับหัวแถวเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับเอก
ครับสวัสดีครับเอกยีรถเก่าครับ
สวัสดีครับเอก ครับผม
ครับผม
เอกครับ วันนี้ที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นรุ่นไหนครับ
ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น Suzuki TL1000R ครับ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้จริงๆแล้วมันผลิตตั้งแต่ในยุคประมาณปี
เอ่อตัวนี้จริงๆผลิตมาแค่ห้าปีครับผลิตมาตั้งแต่ปี
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าแปด
ฮะ
ครับ ถึงปี สองพันหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับ ความพิเศษของ ที แอล ตระกูล ที แอล
ความพิเศษของ ที แอล คือถ้ามองรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะคนจะมองมองว่าเป็นฮายาบุสะ
ฮะ อ่า ครับ
ทรงใกล้เคียง
ครับ
ครับ แต่ข้อที่เห็นได้ชัดคือของเขาเป็นสองสูบ
อ่า
ครับ ที แอล จะคือสอง สองสูบพัน
ครับ
พันซีซี
อืม
ครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของเขานะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวโช้คเขาจะมีตัวซับตัวกระเดื่องซับแท้งอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับผมเขาเรียกโรตารี่ครับจะซับแรงอีกที
ครับผม อืม
เพราะถ้าสังเกตนะครับโช้คเขาจะต้นนิดเดียว
อ่า
ครับ
อ่าอ่าตัวเล็กๆเหมือนโช้คโซนิกเลย
อ่าครับ ตัวเล็กใช่ใช่เหมือนโช้คโซนิกเลยครับเล็กนิดเดียว
อ่าอ่าอ่า จุดเด่นอีกอันหนึ่งของตัว Suzuki ตระกูล ที แอล คือเขาเป็นเครื่องสูบ
สูบวีครับ
สูบ V
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนั้นน่ะรถในยุค เก้าสิบ ส่วนใหญ่เลยนะที่บ้านเราที่เข้ามาจะเป็นสูบเรียง
ครับ ใช่ครับใช่
ครับผม จุดเด่นของเครื่องสูบ V ที่มันตอบสนองในเรื่องพละกำลัง
เอ่อแรง torque
อ่า
ครับแรง torque ค่อนข้างจะมหาศาล
ครับ อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ถามว่าอืมพละกำลังเขาในการใช้ในสนามในการขับขี่ทั่วไปผมว่า
อ่า
มันขี่สนุกกว่าสูบเรียง สูบเรียงก็จะนิ่มๆมือหน่อย
อ่า
อันนี้ก็คือโอ้โหมามาเต็มมือครับ
ครับ ครับ
สถานมืออยู่
อ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นพูดถึงว่าเป็นจุดเด่นของเครื่องสูบ V คือ
ใช่ครับ
แรงบิดมันจัดมาก
แรงบิดมันจัดมาก
ครับผม
ครับ
อย่างตัวตัว ที แอล พัน อาร์ เขายังมีฝาแฝดหรือรุ่นใกล้เคียง
มีฝาแฝดครับก็จะเป็น
ครับ
ที แอล พัน เอส
ครับ
ครับ ที แอล พัน เอส ก็จะเป็น half fairing fairing ครึ่งเดียว
ครับผม
ครับผม แล้วก็จะเป็นเฟรมถักคล้ายๆ Ducati
อืม
เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่า Ducati Japan
อ่าครับ
อ่าครับผมครับ
แต่แต่พื้นฐานเครื่องยนต์เขาใกล้เคียงกัน
อ่าพื้นฐานใกล้เคียงกันครับ
ครับผม
ใช่
ก็จะแตกต่างกันซึ่งเดี๋ยวโอกาสต่อไปอาจจะพาตัว
ใช่
ที แอล พัน เอส มาให้ดูกัน
อ่าได้ครับ
นะครับ มาถึงคันนี้ของเอกคันนี้
ครับ
เดิมทีเอกได้มายังไงเป็นรถ
เออเดิมทีก็ผมได้ต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ประวัติรถก็เป็นรถของฝรั่งเก่า
ฮะ
ครับ แล้วก็ผ่านมือคนไทยมาค่อนข้างจะหลายมือ
อืม
ครับ ก็จนมาอยู่ที่ผม
ครับ
พอมาอยู่ที่ผมเสร็จปุ๊บ ผมก็เราเล่นรถสนามอยู่แล้ว เราขี่รถสนามอยู่แล้ว
อ่า
เอาวะ ลองทำรถสนาม
อืม
ก็เริ่มต้นจากการแข่งรุ่นคลาสสิกพัน
ครับ
ครับ รายการ อาร์ ทู เอ็ม
อ่า
ครับ ก็พอหลังจากนั้นเสร็จเราก็ค่อยๆพัฒนาในเรื่องของ performance ในเรื่องการเซ็ตโช้คยางครับ ช่วงโช้คหน้าโช้คหลัง
ครับ
แล้วก็ของสมรรถนะรถในเรื่องของโซ่คลัตช์
อ่า
ครับ
ครับอันนี้มาดูรายละเอียดในการปรับแต่งเพื่อให้มันลงสนาม
ครับ
ลง detail เลยว่าเอกจะต้องทำอะไรบ้างเริ่มจากตัวเครื่องยนต์ก่อน
เอ่อถ้าเครื่องยนต์ของผมนี่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เดิม
ครับ
ครับ ก็มีแค่ปรับแต่งเรื่องหัวฉีด
ฮะ
ครับ
คือทำให้มัน standard แล้วก็ทำงานได้สมบูรณ์
ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วพละกำลังเขาเหลือ
ครับ อืม
ครับจริงๆแล้วไม่ถ้าเป็น
ครับ
ที แอล ไม่ต้องไปทำอะไร
ฮะ
เลย
ทำให้มันสมบูรณ์พอ
ใช่ทำให้สมบูรณ์พอ เพราะขนาดออกตัวผมยังไม่เคยออกเกียร์หนึ่งเลย
ครับมันจัดมากมันอ่า
ออกเกียร์หนึ่งไม่ได้จัดมากครับ เพราะว่าออกเกียร์สองตลอด
ครับฮะ
ครับเพราะออกตัวถ้าออกเกียร์หนึ่งผมว่ายังไงก็มีหงาย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำเครื่องให้ standard สมบูรณ์พอครับผม
ใช่ครับเน้นอึดดีกว่า
อ่าครับเอาให้มันเหนียวใช้งานได้นานๆครับผม
ครับ เอาให้มันเหนียวใช้งานได้นานๆใช่
ซึ่งอันนี้เรื่องเรื่องของการทำให้มันใช้งานได้นานมันจะต้องทำอะไรมั่งปรับเปลี่ยนอะไรไหมข้างใน
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับ
ครับแข่งสองรอบอย่างเงี้ยแข่งสักสักสองสองครั้งผมก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที
อืม ฮะ ครับอืม
ครับ
แล้วจริงๆอย่างอ่าเครื่องของ ที แอล เนี่ยคือรถในบ้านเรามันไม่ได้มีมากนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไหล่หายากไหมในส่วนเครื่องยนต์
อะไหล่ก็ถามว่าหายากไหมก็นิดนึงครับ ส่วนใหญ่จะสั่งกันมามากกว่า จะไม่ของในบ้านเราจะมีมีน้อย
อ่า ครับ
ครับสำหรับ ทีแอล
อืม
พัน อาร์ นะครับตัวรถก็ว่าหาหายากแล้วอะไหล่ก็ตามมาเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับผมอ๋อแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องการสั่งอะไรต่างๆจากต่างประเทศทำได้ง่ายขึ้น
ครับ ใช่ครับ ง่ายขึ้นครับก็สั่งส่วนใหญ่จะสั่งจากญี่ปุ่น
ครับผม ครับอืมอืมแล้วราคาเป็นไงครับเมื่อเทียบกับรถตลาดรุ่นอื่น
ครับ เมื่อเทียบกับรถตลาดรุ่นอื่นๆ ราคา ที แอล ยังไม่ไม่ถึงกับ โดดมากจะไม่เหมือนกับเอ่อฝั่ง
ครับ
Honda ถ้า Honda ถ้าคู่แข่งเขาก็จะเป็นเอ่อ
อืม
วี ที อาร์พันเอสพี
อา ครับอืม
ครับ
ครับ
อันนั้นก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่
อืม
ครับ ราคาแรงกว่า Suzuki ยังพอจับต้องได้ครับ
ครับ ครับอา
ครับ
ครับผมโอเคตัวเครื่องยนต์จบไปแล้วตอนนี้ในการเซ็ตช่วงล่างเพื่อขี่ทางในสนาม
ครับ ครับเอ่อของผมก็จะเซตน้ำมัน
ต้อง ครับ
ครับ เซตค่าสปริง
อืม
นะครับ แล้วก็อ่าโช้คหลังผมใช้โช้คแต่งของของ
ครับ
Bitumo
อืมหมายถึงตัวโช้คหน้ายังเป็นโช้ค
ครับ
standard โช้คเดิม
ใช่ครับ
เซตปรับเซตใหม่
แบบเซตใหม่ครับ
อืมครับ
ใช่ ก็มีการเปลี่ยนน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยครับครับ
ครับผม ส่วนด้านหลังคือเป็นโช้คแต่ง
ใช่ครับ ผมใช้โช้คแต่ง Bitumo จริงๆแล้วอ่ะเอ่อโช้คชุดโช้คหลังเนี่ยของ
ครับ
ที แอล เนี่ยเขาจะมีความพิเศษที่ว่าจะมีตัวโรตารี่เพื่อซับแรงอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะว่าโช้คเขาต้นเล็ก
ครับอืม
เขาก็เลยจะใช้กระเดื่องอีกตัวหนึ่งเพื่อไปทดน้ำทดแรงกด
ครับ
อีกทีหนึ่ง
อืม
ครับนั่นแหละครับ
คือคือระบบพวกนี้ยังอยู่
ยังอยู่ครับผมใช่ใช่ครับใช่
เราเปลี่ยนแค่ใช้โช้คตัวโช้คแต่งเท่านั้นอืม ครับข้อดีข้อแตกต่างของไอ้ตัวโช้คหลังชุดนี้เมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่นในสเปคเดียวกัน
น่าเมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่นในสเปคเดียวกัน ผมว่าเอ่อของ ที แอล พัน อาร์ เนี่ยปรับละเอียด
อืมครับ
ปรับละเอียดกว่า
ครับ
ครับ
อืม
rebound คอมได้
ๆครับ
ครับ ค่อนข้างจะละเอียดก็คือสามารถปรับได้ตามที่ว่าการใช้งานของเราได้เลย
อืมๆ อืม อา
ครับจะเอานิ่มเอาแข็ง
ครับ ครับ
ได้หมดครับ
อืมๆๆซึ่งสนามแข่งแต่ละสนามเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันโค้งแต่ละไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ทำให้เราถือว่าได้เปรียบอีกหน่อยแล้วกันเพราะมันปรับได้ได้ดีกว่าอา
ไม่เหมือนกัน ใช่ครับ ไม่เหมือนกัน ใช่ครับ ใช่ครับต่อให้ต่อให้คุณใช้โช้คของ ที แอล โช้คเดิม
ครับ
standard ก็ยังสามารถปรับได้
อา
ครับ
ครับเอออันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ที แอล นะครับ ในส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่จะต้องปรับตามไปเพื่อใช้งานในสนาม
ครับ ก็จะมีของผมเปลี่ยนชุด fairing หน้า
ครับ
ครับ ก็เป็น fairing สนาม
อา
ครับ แล้วก็อ่าก็มีท่อสูตรนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าอย่างตัวอื่นก็มีพวกปรับแต่งพวกด้านในก็น้ำยาหม้อน้ำอะไรพวกนี้เพื่อเพื่อเพื่อช่วยลดความร้อน
ครับ ครับ
ครับ
อืมๆ
ครับ
อย่างตัวนี้ตั้งแต่ทำมาใช้แข่งมาใช้นานหรือยังกี่ปีแล้ว
โอ้ เกือบจะสิบปีแล้ว
ครับผมเพราะเราอาจเราอาจจะน่าจะเคยเห็นแล้วภาพของของ
<laughs> ครับ
ที แอล คันนี้
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ
กับเอกในสนามตั้งแต่ Thailand Circuit
ใช่ครับ
แก่งกระจานอะไรต่างๆ
ใช่ครับก็จะเอาคันนี้ลงตลอด
ครับผม ครับผมทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ เหมือนเดิมครับก็จะเอาไว้เฉพาะแข่งในสนามขี่เล่นในสนามอย่างเดียวครับไม่ได้เอาออกมาขี่ใช้ใช้งานทั่วไป
ครับ ครับ อืมๆ ครับไม่ได้ไม่ได้ขี่เล่นบ่อยๆ
ไม่ได้ขี่เล่นบ่อยๆครับ
ครับผม เท่าที่เอกสัมผัสมากับตระกูล ที แอล พัน อาร์ บ้านเรามีรถเยอะน้อยขนาดไหนครับ
บ้านเรา ที แอล พัน อาร์ ตอนนี้เท่าที่ดูๆครับ มีไม่น่าถึง สิบห้า คัน
อา
ครับในบ้านเรา
ครับ ครับ
ครับ
ในสภาพที่สมบูรณ์สมบูรณ์
ใช่ครับสภาพที่ขับได้
ครับ อาๆครับผม
อ่าครับผม
อย่างสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้บ้านเราตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไร
จริงๆแล้วราคาสำหรับรถรถเก่า รถเก่ารถ เอาง่ายๆดีกว่ารถปี แปดสิบ เก้าสิบ น่ะ
ฮะ
ราคามันอยู่ที่กระแสด้วยครับพี่พี่บอล
อืมครับ
มันจะจะถามว่า ราคาตายตัวเลย มันมันมันตอบยากพี่
อ่า
ราคามันขึ้นอยู่กับความพอใจ
ครับผม
ครับแต่ส่วนถ้าเป็น ที แอล พัน อาร์ ถ้าตอนนี้ถ้าบ้านเราก็จะอยู่ประมาณ ถ้า ทะเบียนก็อยู่ไม่เกิน สองแสน ไม่ข้าม สองแสนสองแสน
ครับ
บวกรถตามความพอใจตามของแต่ง
อ่าอ่าครับผมและอีกอันหนึ่งคืออย่างที่บอกมันไม่ได้มีค่ากลางเรื่องของความพอใจของคนซื้อกับคนขายครับ
ครับ นั่นแหละครับ ใช่มันไม่มีค่ากลางถูกครับพี่ ใช่
คันนี้เออาจจะตั้งไว้สามแสนแต่ถ้าคนมีถูกใจอาจจะก็ได้ก็แล้วแต่อ่า
ใช่ ใช่ครับอาจจะตั้งไว้ล้านหนึ่ง
อ่าแต่ไม่ถูกใจ
ถูกใจใครก็แล้วแต่เหมือนกันครับ
อ่าโอเค เนี่ยครับเรื่องของรถรถปีลึกมันเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วทีนี้สมมุติว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองมาเล่นกับสูบ V ตระกูล ที แอล เอกมีอะไรแนะนำบ้างครับสำหรับ ที แอล พันอา
จริงๆแล้วถ้าให้ผมแนะนำอยากให้ลองศึกษาก่อน
ฮะ
ครับศึกษาให้ ศึกษาความชอบ นะครับแล้วก็ศึกษาในเรื่องของพวกอะไหล่
อืม
ครับเพราะว่าถ้าเกิดกรณีรถเกิดอุบัติเหตุนี่นั่นนู่น
ฮะ อืม
อันดับแรกเลยเรื่องอะไหล่
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องการ
อืม
maintenance ดูแลรถ
อืม ครับ
ครับเพราะว่าสูบ V ค่อนข้างจะความร้อนสูง
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
นั่นแหละครับ
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เอกมีอะไรแนะนำไหมในเรื่องของอะไรเรื่องความร้อนหรือเรื่องต่างๆนี้
เอ
มีข้อแนะนำไหม่
อ ต้องหมั่นดู
ฮะ
ครับต้องหมั่นดูเช็คพวกวาล์วน้ำระบบหล่อเย็น
อืม
ครับสำหรับตัวตัวรถสูบ
ครับ
V นะครับ
ครับ
ครับ
คือด้วย สูบวีสูบเรียงอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นรถปีเก่าต้องใส่ใจรายละเอียด
ใช่ใส่ใจหน่อยครับเพราะว่าบางบางคันเจอมาหม้อน้ำตันใบพัดหม้อน้ำ
ค่อนอ่า
ไม่มีเลยอะไรอย่างนี้ครับต้องต้องต้องหมั่นดูแลมากกว่า
อ่าครับ ครับผม
ครับ
ครับแล้วทั้งคันอะไหล่ part ส่วนไหนที่มันน่าจะหายากที่สุด
เอ่ออันเนี้ยตอบยากพี่ <laughs> แต่แต่ถามว่าของถ้าสำหรับตัวตัวรถของผมอ่ะก็
ครับ
อะไหล่อะไหล่แต่งอ่ะก็จะตอนนี้คนก็จะมาหาเล่นพวกเครื่องยนต์ มากกว่า
อืมอืม
ครับเพราะว่า ที แอล จะมีตัวพิเศษก็คือตัวเป็นคลัตช์แห้ง
ครับอ่า
อ่าเนี่ยหายาก
อืมอืมครับ อ่าอ่าอ่า
<laughs> ถ้าถ้าให้หายากนะแต่ถ้าหาซื้อรถในบ้านเราหาซื้อรถทั้งคันในบ้านเราตอนนี้หายากด้วย
ครับ อ่าอ่า
ถ้าจะไม่มีคนปล่อย
ครับ
ครับเริ่มจะมีคนเก็บอย่างเดียวแล้ว
แต่ นะฮะ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าถ้าใครสนใจจริงก็คงต้องเสาะแสวงหากันหน่อยสำหรับที
ใช่
แอล พันอา
ใช่ครับพี่ครับ
นะครับ โอเคก็อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับในคอลเลคชันสะสมของเอกจริงๆแล้วเอกยังมีรถในคอลเลคชันสะสมอีกหลายคันนะครับ
<laughs>
โอกาสต่อไปอาจจะพาเพื่อนๆมาดูรถของเอกอีกนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับความรู้ของ ทีแอลพันอา
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ